ครับก็อยู่กับผมโอ๊ตนะครับ วันนี้ผมจะ มารีวิว skin คันละหนึ่งแสนในเกม Bus Simulator อินโดนีเซียนะครับ คันนี้เป็น skin รถเมล์สายห้าหนึ่งหกนะครับ คันนี้เป็นของน้องทีมนะครับ คันนี้นะครับห้าหนึ่งหกนะครับ มีวิ่งอยู่จริงนะครับ คันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ บางบัวทองเทเวศนะครับ ด้านข้างก็เป็นทรงรถเมล์เลยนะครับ เขียนคำว่าห้าหนึ่งหกนะครับ ก็ เหมือนทุกอย่างนะครับ ตัวสีเขียนอะไรเหมือนทุกอย่างนะครับ แค่ไม่ได้ลงว่าวิ่งที่ไหนมั่งนะครับ เพราะว่า จะทำไม่ให้เหมือนจนเกินไปนะครับ ก็ด้านหลังนะครับ ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ข้างหน้าก็ เรียบๆนะครับ ที่กระจกก็จะเขียนแค่บารมีพ่อแม่นะครับ เนี่ยผมจะพามาดูด้านในรถนะครับ ก็ ด้านในรถจะประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นปกติเลยนะครับ คันนี้น้องทีม ทำเอาไว้เล่นนะครับ แล้วก็เอามาไว้ให้ผมเล่นนะครับ ก็ ใครที่ชอบ สายรถเมล์อย่างนี้นะครับ ก็ลอง ทักเฟซน้องทีมไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ชื่อ เฟซบุ๊ก น้องทีมไว้ให้นะครับ ใครที่ชอบสายรถเมล์อยากจะมีรถเมล์เป็นของตัวเองนะครับ ก็ ลองทักไปได้นะครับ ลองไปคุยราคากับน้องเขาดูนะครับ ก็ หาตัวอย่างรถเมล์จริงๆที่อยากจะเอามา ใช้ในเกมนะครับ ส่งให้น้องทีมนะครับ ถ้าเกิดน้องทีมทำได้เดี๋ยวน้องทีมเขาจะทำให้นะครับ ก็ ลองทักไปคุยกันดูนะครับ ขอบคุณครับ